บายบายลูกบายบาย
พี่อมผมพี่อม
ร้อนซะจริง
กี้ร้องไห้ไม่เอาไม่เอา
ขโมยพัด
ร้องไห้แล้ว
โจรกระจอกจริงๆขโมยพัด
น้องพี่ร้อน
ครึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะอยู่ตรงนี้แหละ มันเยอะ
ผมจะเห็นด้วยไหมนี่
สังเกตได้เพิ่งเพิ่งเริ่มไปประมาณข้อนิ้วก้อยหนึ่ง
แค่เห็นแล้วเดี๋ยวเอาไปฟังที่บ้าน
วันนี้มันเกิด
เดี๋ยวถ้าเข้าบี
เดี๋ยวเข้า
ถึงแล้ว
ก็มีเห็นวิดีโอก็
เดี๋ยวเอาไปที่คำพูดนะ
เดี๋ยวเอาไปอัพค่ะ เดี๋ยวเอาไปอัพค่ะ ไม่เห็นวิดีโอ
ขอด้วยครับเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูคนอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวข้ามลิงก์ไปเดี๋ยวดู
แน็กกี้มีความสุขไหม
ตอนพูดเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แน็กมีความสุขไหม
เฮ้ยร้องไห้อีกแล้วอ่ะแล้วบอกว่าเฟี้ยว
อย่า
คอยดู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 
แล้วนะกี้เฮ้ยน้องพี่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เองไม่รู้หรอกว่าพี่รักเองขนาดไหน
ร้อน
ใส่หูใส่หู
จับไปที่ลูกตาแน็กกี้ครับกำลังร้องไห้อย่างซาบซึ้ง
เพื่อนผมร้องไห้แล้ว
พี่อุ๋มผมพี่อุ๋มมาก
ร้องไห้ได้ไงมันโดนขโมยตุ๊กตาไปแล้วมันร้องไห้แล้ว
ห่างขโมยมันหนักขึ้น
เอาไปอีกไหม
โหนฟังด้วย
คิดว่าจบแล้ว
คิดคิดอะไรเนี่ย
เลย
คนทำ
ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ
อย่าเพิ่งปิดนะคะยังมีต่ออีก
โอ้ยเห็นเวลาก็รู้แล้ว
ยังมีต่ออีกเราวิ่งไม่งั้นต่อจะต่อยเรา
โอ้ย นักเก่งเล่นมุกอะไรเนี่ย